สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการวางสายงานนะครับ เมื่อเรานะครับให้ผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี นะครับ User นะครับของผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยนะครับจะเข้ามานะครับอยู่ในระบบของเรานะครับ จากนั้นนะครับ Upline นะครับหรือผู้แนะนำเนี่ยนะครับจะต้องมาเลือกนะครับว่าจะวางเขาเนี่ยไว้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ อย่างกรณีตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อเรานะครับให้ผู้มุ่งหวังสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย Upline จะต้องเข้ามาในระบบของตัวเองนะครับ แล้วเลือกที่ของฉันนะครับ จากนั้นเนี่ยเลื่อนลงนะครับ แล้วก็เลือกนะครับตรงที่มีรูปคนสีแดงๆ เขียนว่าวางแผนการป้องกันทีมนะครับสำหรับใครที่นะครับไม่ได้ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็สามารถเลือกข้างบนเนาะแล้วเลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ กดนะครับ วางแผนการป้องกันทีมนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีรายชื่อของสมาชิกของเราทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้นะครับ เราเนี่ยนะครับกดเข้าไปตรงที่ว่านะครับ รอวางผังครับนะครับ รอวางผังเนี่ยนะครับ ชื่อเนี่ยนะครับจะมีคนที่เราเพิ่งสมัครเข้ามานะครับ ที่เราสมัครให้เขาสมัครเข้ามาเนี่ย ชื่อเนี่ยจะมีเฉพาะคนที่เพิ่งสมัครเข้ามานะครับ เรายังไม่ได้วางซ้ายขวา แต่ใครที่วางแล้วนะครับ ชื่อแต่ละชื่อเนี่ยจะบอกเลยว่าอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะครับ เราก็เลือกไปที่นะครับ รอวางผังนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดนะที่ชื่อเขานะครับ หรือกดตรงที่ลูกศรสีส้มด้านหลังครับนะครับอ่าแล้วเราแล้วระบบเนี่ยนะครับ แล้วระบบนะครับจะเลือกให้เราว่าจะวางซ้ายนะครับ หรือวางขวานะครับ เราเลือกได้นะครับ ตามที่นะเราได้คุยกับทางทีมงานไว้นะครับ ทีนี้นะครับอย่างยกยกตัวอย่างในนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นวางซ้ายนะครับ กดยืนยันการวางแผนนะครับปุ๊บนะครับ เรากดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่คำว่าทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อนะครับ สมาชิกคนล่าสุดของเราเนี่ยนะครับ จะขึ้นว่าอยู่ทางด้านซ้าย อันนี้คือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือในวิธีการวางซ้ายขวานะครับ